ฮัลโหลสวัสดีครับกลับมากับฟุ่มเฟือย Channel หนึ่งครั้งนะวันนี้ผมมากับ DEWALT นะครับนี่คือ <laughs> ของชิ้นเล็กอีกแล้วนะแล้วก็ผมไม่คิดว่าเขาจะทำออกมานะแปลกดีนะครับตัวนี้มันเป็น ชุดลูกบล็อกเขาเรียกว่า 4in1 นะครับก็4ใน 1 สามารถใช้งานกับไขควงกระแทกได้นะครับเพราะก้านเป็นหกเหลี่ยมชื่อรุ่นก่อนแล้วกันนะชื่อรุ่นแบบอภิมหา <laughs> ความยาวไม่เหมาะกับตัวอุปกรณ์มาเลยนะชื่อยาวมากนะครับ DWADENDEXT-2mm นะครับมีเบอร์อะไรบ้างนะครับก็7 8 10 แล้วก็ 13 มิล ตัวที่ใส่เนี่ยนะครับเป็นแม่เหล็กด้วยนะครับ ตัวนี้เป็น Impact Ready หมายความว่าเห็นเล็กๆอย่างนี้นะครับ สามารถใช้กับไขควงกระแทกแล้วก็รองรับการกระแทกได้ เพราะฉะนั้นก็ความแข็งแรงก็ถือว่าหายห่วง แล้วเขาบอกเป็น Flex Torque ด้วยนะครับ แกะเลย นี่เอามาแล้วมีอยู่ 4 ขนาดใช่ไหมครับ แต่ที่เราเห็นนะมีลูกบล็อกอยู่แค่ 2 ตัวเอง ซึ่งลูกบล็อก 2 ตัวเนี่ยเขาใช้งานได้ทั้ง 2 ด้านนะครับ ก็รวมเป็น 4 เบอร์นะ อันนี้คือจุดที่ผมชอบนะ คือไม่คิดว่ามันจะสลับแบบนี้ได้นะครับ <coughs> นี่ตัวก้านนะครับ ตัวนี้คือติดตายตัวนะ เนี่ยตรงปลายก้านด้านนี้นะครับ มีแม่เหล็กอยู่ ไม่ได้อยู่ที่ตัวลูกบล็อกเห็นไหมครับ ลูกบล็อกจะเป็นโล่งๆอย่างนี้ ไม่งั้นมันก็ทำสองด้านไม่ได้ ถ้ามีแม่เหล็กอยู่ในนี้ถูกไหมครับเนี่ยเข้าใจคิดเนาะเนี่ยเขาเลยทำแม่เหล็กไว้ตรงนี้แทนข้างๆตรงนี้มีล็อกให้ตัวบล็อกนะมันอยู่กับก้าน แล้วก็ตัวนี้เป็นฐานเหมือนรองรับให้ตัวลูกบล็อกนะมันมาหยุดที่ตรงนี้พอดี ตัวล่างนี้มีแม่เหล็กเหมือนกันนะดูดิ ก็คือเวลาเราเก็บ เนี่ยเห็นไหมครับ เป็นแม่เหล็กดูดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราใส่กับไขควงกระแทกปุ๊บตัวนี้มันก็จะไม่หลุดนะเพราะมีแม่เหล็กยึดไว้ค่อนข้างแรงนะเนี่ยค่อนข้างแรงอยู่ นี่แล้วตัวนี้เก็บได้ไหมตัวเล็กผมว่าก็ได้นะนี่เห็นไหมครับ ดึงไม่ออกเหมือนกันนะครับ โอ้นี่จะเก็บด้านนี้หรือเก็บด้านนี้ก็น่าจะได้นะเนี่ยเห็นไหมครับเพราะเขารองรับนะขนาดมันเพียงพออยู่แล้วนะแต่ถ้าเป็นตัวใหญ่แบบนี้นะครับดูนะ เนี่ยถ้าเป็นตัวใหญ่นี้นะเอาด้าน13มิลใส่ไม่ได้ต้องเอาด้าน10มิลนะครับนี่แบบนี้ถึงจะพอดีมันร้ายเหมือนกันนะ <laughs> เนี่ยแล้วตัวเขาก็เป็นแบบก้านยาว ซึ่งก้านยาวมันก็ใช้ประโยชน์ได้ค่อนข้างเยอะนะในกรณีแบบพื้นที่แคบๆหรือว่าในจุดที่แบบมันเข้าไปไม่ถึงที่สำคัญเนี่ยมันเป็นแบบรองรับการกระแทกด้วยนะซึ่งก้านยาวๆแบบนี้นะมันจะค่อนข้างจะมีปัญหานะแต่ตัวนี้นะครับมันเป็น Flex Torque นะมันเป็น Impact Ready มันทำมาเพื่อรองรับนะการใช้กับไขควงกระแทกนะครับแล้วก็บางคนอาจจะงงว่าเอาเฮ้ยขนาดไม่เท่ากันทำไมมันใส่ก้านในนี้ได้พอดีนะครับก็คือข้างในเนี่ยนะครับเขาจะมีรูขนาดเท่ากับก้านตัวนี้นะครับซึ่งประมาณเซน1/4 นิ้ว ต่อให้ตัวดอกข้างนอกที่ใช้เนี่ยมัน13มิลนะครับแต่ข้างในเนี่ยก็มีรูเห็นไหมครับที่สำหรับใส่ไอตัวก้านนี้ นะครับอีกทีหนึ่ง ก็ถือว่าเป็นเขาเรียกอะไรเป็น 4 in 1 จริงๆนะคือลูกบล็อกเนี่ยไม่ต้องไปเก็บแยกเป็นกล่องหรือเป็นเหน็บไว้ตรงไหนเนี่ยมันอยู่ด้วยกันแบบนี้เลยนะครับอันนี้คือความสะดวกจริงๆนะ ทีแรกผมก็มองว่าทำมาทำไมวะอะไรเงี้ยนะครับแต่พอมองประโยชน์ที่มันทำงานจริงๆนะครับก้านเดียวอยู่เลยต้องขึ้นหลังคายิงหลังคายิงตะปูอะไรบ่อยๆนะครับที่เป็นหกเหลี่ยมเนี่ยนะครับตัวนี้เหมาะมากนะมีทั้งเบอร์8เบอร์10นะครับแล้วก็เบอร์13เนี่ยใช้กับพวกน็อตตัวใหญ่เนี่ยเพียงพอเลยลองใส่กับตัว850นะครับกดดูนะครับว่ามันมีการส่ายมากน้อยแค่ไหนนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ ไม่มากนะ เนี่ยการส่ายถือว่าไม่มากและยิ่งมันเป็นลูกบล็อกอยู่แล้วด้วยนะครับเรื่องของการส่ายเล็กน้อยไม่มีปัญหานะไม่ได้ส่ายอะไรมากเลยนะครับเนี่ยเห็นไหม อ่ะเดี๋ยวผมจะไปลองไขดูนะไปดูซิว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับอันนี้เป็นสกรูนะครับแบบนี้แล้วก็ที่หัวนะครับใส่ลูกบล็อกขนาด8มิลเดี๋ยวผมจะ test ดูว่าความเป็นแม่เหล็กของมันเนี่ยนะมันดูดแรงพอไหมอ่ะใส่เข้าไปนะครับอันนี้ ใส่กับลูกบล็อก8มิลนะครับลองเขย่าดู ไม่หลุดนะ ลองดึงนะครับเนี่ยประมาณนี้ถือว่าโอเคนะเวลาใช้งานจริงเนี่ยมันแค่นี้ก็เหลือเฟือแล้วพอก้านยาวแล้วเนี่ยมันจะมีผลอะไรหรือเปล่านะครับตัว850นะครับผมเปิดเบอร์3เลยนะครับก็คือแรงสุดดูซิว่าจะเป็นยังไงลองยิงเข้าไปดู ลองดูนะครับ1 2 3เนี่ยสบาย ตัวก้านที่ยาวไม่มีผลอะไรเลยนะในความรู้สึกนะครับคือมันสามารถเข้าออกได้แบบสบายๆ <coughs> ตัวใหญ่ขึ้นมานะครับตัวนี้น่าจะ10มิลหรือเปล่า นะลูกบล็อกเบอร์10นะครับ1 2 3สบาย นี้ตัวต่อไปตัวนี้13มิลนะหัวขนาด13มิลก็ไม่ต้องถอดเลยครับไม่ต้องถอดเลยแค่ ดึงตัวนี้ออก ปุ๊บสลับด้าน เนี่ยสะดวกแล้วใช่ไหมถ้าเราทำงานกับพวกบล็อกสกรูที่มีแบบหัวสลับเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเงี้ยนี่ถือว่าสะดวกเลยอ่ะ13มิลนะครับอันนี้แรงกระแทกค่อนข้างจะเยอะมากนะครับเจาะใหม่เลยนะครับไม่ได้เริ่มไม่ได้เจาะนำนะ อ่ะโอเค1 2 3สบายเลยนะพวก flex torque อะไรพวกนี้นะครับรองรับการกระแทกแล้วรองรับการบิดด้วยเพราะฉะนั้นหายห่วงได้เรื่องของความยืดหยุ่น เอาออกนะครับ แล้วผมให้ดูภาพใกล้ๆนะครับว่าตัวก้านเนี่ยมันมีผลอะไรต่อการบิดไหมนะครับนี่ใส่กับสกรูตัวใหญ่เลยนะครับ13มิลอ่ะไป1 2 3 เห็นไหมครับสบายนะ Flex Torque Impact Ready นะครับไม่มีปัญหานะต่อการกระแทกนะครับโอเคมาสรุปกันนิดนึงนะครับต้องมีคนถามแน่ว่าไอ้พวกลูกบล็อกพวกนี้นะครับในกรณีเอาไปใส่กับพวกอะแดปเตอร์นะครับที่เราเคยเห็นเนี่ยพวกอะแดปเตอร์แบบนี้ เห็นไหมครับจะใช้ได้ไหมผมบอกเลยว่าใช้ไม่ได้นะครับเพราะว่ารูปทรงของตัวอะแดปเตอร์เป็นสี่เหลี่ยมเห็นไหมครับแต่ว่าตัวทรงของมันเนี่ยเป็นหกเหลี่ยมมันต้องใส่กับก้านตัวนี้ที่เป็นหกเหลี่ยมเห็นไหมครับเนี่ยทรงมันเป็นหกเหลี่ยม มันไม่ใช่สี่เหลี่ยมมันยัดไม่เข้าเนี่ย ยัดไม่ได้เบอร์ใหญ่ก็ยัดไม่ได้ เหลี่ยมมันไม่ได้นะครับว่าง่ายตัวนี้มันเป็นหกเหลี่ยมตัวนี้มันเป็นสี่เหลี่ยมนะครับเพราะฉะนั้นต้องเป็นตัวนี้เท่านั้นแต่ไม่ต้องกลัวพังนะเท่าที่ผมลองใช้นะครับปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราต่อพวกก้านยาวๆเนี่ยสิ่งที่เราจะรู้สึกอย่างแรกเลยก็คือแรงมันหายตัวเครื่องเนี่ยนะครับที่ปกติเราต่อตรงเนี่ยมันจะแรงมากแต่พอเราต่อก้านยาวๆเนี่ยแรงมันจะหายไปเพราะว่าพวกก้านพวกนี้มันทำให้ตัวกำลังเนี่ยมันลดหายลงไปเยอะนะครับแต่ตัวนี้ไม่มันรองรับนะครับการกระแทกมันรองรับการยืดหยุ่นนะครับทำให้การส่งกำลังของตัวก้านเนี่ยไม่มีปัญหาเลยนะครับเครื่องยังแรงเหมือนเดิมอันนี้คือจุดที่ผมรู้สึกได้นะรู้สึกได้นะครับเป็นความรู้สึกก็ไม่สามารถเอาอะไรมาชี้วัดได้เหมือนกันว่ามันรู้สึกต่างแต่ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้มีความรู้สึกสูญเสียกำลังไปกับไอ้ตัวก้านตัวนี้นะครับมันค่อนข้างโอเคนะสำหรับผมนะครับเนี่ยแล้วมันไม่มีทางหายหรอกถ้าเกิดเรายังเก็บมันไว้แบบนี้เนี่ยอันนี้มันก็อยู่ในล็อกใช่ไหมครับอันนี้ก็อยู่ติดกับแม่เหล็กพกอย่างเงี้ยนะครับใส่กระเป๋าเครื่องมือใส่อะไรเวลาเราออกไปใช้งานข้างนอกเนี่ยนะครับสบายๆเลยเนี่ยแล้วมีแค่ก้านเดียวก็ได้ทุกเบอร์มันเหมือนเป็นที่เก็บลูกบล็อกแล้วก็เป็นก้านลูกบล็อกไปในตัวด้วยนะครับทีแรกผมมี มันยังไงนะแต่พอได้จับได้รู้สึกได้ลองใช้แล้วรู้สึกว่ามันสะดวกดีนะแล้วมันเป็นเบอร์ที่ใช้บ่อยๆนะครับในการยิงพวกสกรูหกเหลี่ยมทั้งหลายนะครับสำหรับราคานะครับเท่าที่ผมไปดูใน Shopee นะครับก็อยู่ประมาณสัก400 บาทนะบางคนอาจจะมองว่าแพงนะแต่ถ้าคนที่ใช้งานจริงๆแล้วมองถึงความสะดวกของมันนะครับแล้วก็ประโยชน์ใช้สอยของมันผมถือว่าราคาเหมาะสมนะไม่ได้บอกว่าไม่แพงนะครับแต่ถือว่าราคาเหมาะสมก็ลองเข้าไปหาซื้อดูแล้วกันนะเดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับฟุ่มเฟือย Channel ขอลาไปก่อนนะครับถ้าชอบกดไลค์นะครับถูกใจฝากกด Subscribe ด้วยนะครับไปละครับสวัสดีครับบ๊ายบาย บ๊ายบาย เนี่ยพอนึกถึงเวลาใช้งานจริงตัวนี้สะดวกมากนะครับสะดวกมากเนี่ยทุกอย่างอยู่ด้วยกันหมดเลย ไปละครับบ๊ายบาย